พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพภาคณมกรังกโรมะเส นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วัตตังนิขิปามิ
วัตตังนิขิปามิ
มานัตตังนิขิปามิ
มานะตังนิขิปามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
วัตตังนิขิปามิ
วัตตังนิขิปามิ
มานัตตังนิขิปามิ
มานะตังนิขิปามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
วัตตังนิขิปามิ
วัตตังนิขิปามิ
มานัตตังนิขิปามิ
มานะตังนิขิปามิ
ท่านนะครับ กราบครับ กราบ
ขอโอกาสครับอาจารย์ไพวันนะครับ ก็ ต้องขออภัยขอโทษอีกทีนึงนะครับเรื่องอายัสมัน ตาอายัสมันเตอายัสมันโต ขออภัย กับพระอาจารย์ทุกรูปนะครับจำผิดครับจำผิด ก็สงสัยอยู่นะครับก็สงสัยก็เลยลุกครับ ลุกไปไปไหนครับเปิดตำราครับ ครับเปิดตำราเปิดตำราไวยากรณ์ของ วัดโมลีนะครับวัดโมลี อายัสมัน อายัสมันอายัสมันเตกับอายัสมันตาเนี่ยใช้ท่านบอกว่าใช้เป็นทวิวัจนะสำหรับสองสองคนสองคนหรือสองรูป แล้วก็ อายัสมันอายัสมันโตเนี่ย สามรูปท่านบอกว่าสามคนขึ้นไปที่อธิบายแล้วผมก็ รีบกลับมาบอกอาจารย์ เปิดไปกลับไปเปิดไปดูตำราโอ้ผิดแล้วงั้นต้องขออภัยขอโทษขออภัยแล้วก็ ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ทักท้วงที่ทักท้วง ที่ทักท้วงนะครับก็ กราบ กราบถวายความเคารพทุกรูปครับครับ ไม่มีรูปใดติดใจโมโหนะครับเนาะ <laughs> นะครับคือ ผมก็ กล้าทำกล้ารับนะครับ กล้าทำกล้ารับต่อไปจะได้กราบพระนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นิมนต์นะครับนิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นรถนะครับเตรียมบาตรเตรียม บริขารนะครับ
ถ่ายทอดสด ครับผม